สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมกลางแจ้ง ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนเลยนะคะท่าแรกสะบัดมือแล้วเตะเท้าไปด้วยนับสิบครั้งเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบท่าที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สำหรับกิจกรรมกลางแจ้งวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมวิ่งแล้วหยุดอยู่กับที่ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปข้างหน้า แล้วหยุดอยู่กับที่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ หยุด อ่ะ เริ่มใหม่นะคะ เด็กๆต้องหยุดให้อยู่นะคะ หยุด เอาใหม่นะคะ หยุด อีกครั้งนะคะ หยุด
กิจกรรมวิ่งแล้วหยุดอยู่กับที่ ก็จะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายนะคะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยในความสมดุลของกล้ามเนื้อต่างๆ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ มีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนไหวอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย และยังช่วยในการสร้างความสมดุลเมื่อเด็กๆเล่นหรือทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง การกระโดดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องได้รับการฝึกฝนอย่างเป็นประจำนะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อของเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะคะ